มาถึงวิธีการเกาด้วยปิ๊กกีตาร์นะครับ เราจะ ทำยังไงนะครับ การใช้ปิ๊กกีตาร์นะครับใช้ยังไง เวลาเราวอร์มลักษณะการวอร์มเราจะวอร์มแบบนี้ได้เห็นไหมขึ้นลงแบบนี้ ลงก่อนแล้วก็ขึ้น หรือจะขึ้นก่อนแล้วก็ลงก็ได้ โอเค จะไม่เข้าไปลึกนะครับ ผมจะมาบอกแค่ว่าเราจะ เล่น เกากับปิ๊กเนี่ยยังไงดีนะครับ โอเค ลักษณะก็คือ เห็นไหมเวลาเราเล่นคอร์ดแบบนี้ วิธีการจำก็จำเหมือนกับการใช้นิ้วเหมือนกัน ก็คือถ้าเราเล่นคอร์ด C ใช่ไหมเราก็ตรงนี้ เบสแล้วก็ 3 2 3 1 3 2 3 เบสโอเค เราต้องพยายามบังคับมือขวาตรงนี้ คือพอลงเบสปุ๊บแบบนี้ แล้ว pick ก็ไปสายที่3เล่นแบบนี้ เห็นไหมสายที่3เราดีดแบบนี้ ดีดลงแบบนี้ ทีนี้สายที่2เราสะกิดขึ้น เห็นไหมเป็น สายที่1เราก็สะกิดขึ้นแบบนี้เหมือนกัน อีกทีหนึ่ง ถ้าเรายังไม่คุ้นชินจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถฝึกด้วยสายเปล่าก่อนได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มือซ้ายเราเนี่ยไปจับคอร์ดแรงๆแล้วก็เราจะปวดนิ้วโดย ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเราสามารถฝึกจากมือขวาเลยก็ได้แบบนี้ เบสแล้วก็3 2 3 1 3 2 3เบส 3 2 3 1 3 2 3เบส 3 2 3 1 3 2 3 เบส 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 3 2 3เอาใหม่ เบส 3 2 3 1 3 2 3โอเคทีนี้ถ้าเราเกาแบบนี้ ให้ช้าลงอีกหน่อย พอเร็วขึ้นก็ โอเคทีนี้ท่วงทำนองมันจะไปลักษณะประมาณนั้นนะครับมันจะเป็นไปในลักษณะของบลูส์มากกว่านะครับช้าๆนะครับเป็นสบายๆนะครับ ยังไงก็ลองไปฝึกดูนะครับไปฝึกดูช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ สื่อสารกันเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นคำตอบลงในคลิปถัดไปให้กันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ